สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีไหมวันนี้หน่อยก็จะมาแยก ต้นมะละกอนะคะ ต้นมะละกอที่หน่อยปลูก หน่อยก็ซื้อมาจาก ซื้อมาจากร้านไทยนะคะ กินเสร็จหน่อยก็เอาเม็ดมาหว่านตรงนี้ แล้วทีนี้ไม่คิดว่าเขาจะเกิด เราก็เลยต้องมาแยกค่ะ หน่อยก็แยกได้แล้วหนึ่งกระถางว่าจะทำสัก สามสี่กระถางค่ะ เผื่อจะมี ออกผลมาให้เราได้กินบ้าง อันนี้หน่อยก็โยนติดกันเกินไปก็ไม่คิดว่าเขาจะเกิดมาเนาะ ใช้มีเออใช้นี่เลยลงไปเลยค่ะ จิ้มลงไปเลย เห็นบางคนเขาบอกว่า กระถางหนึ่งลองสักสามสี่ต้น เดี๋ยวจะลองดู สี่ต้นนี้ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ จะลองดู ดูรากของเขานะคะ เลยก็ได้หลายกระถางอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าจะติดไหม รดน้ำแล้วนะก็จะไปวางไว้ในที่ร่ม โอเคค่ะ ได้เจอกันใหม่ โชคดีทุกคนนะ รวมถึงหน่อยด้วย บาย